สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตราคาข้าวเป็นราคากลางของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ ราคาข้าวเหนียวนะครับ มีขยับลงหลายจังหวัดนะครับ แต่ราคาข้าวหอมมะลินะครับ ก็ยังมีขยับขึ้นนะครับ หลายจังหวัดเหมือนกันนะครับ ครับ มาดูราคากันเลยครับ วันนี้จะอัปเดตราคาล่าสุดของวันที่ 30 พฤษภานะครับ วันนี้จะมาเทียบระหว่างสัปดาห์นี้กับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ครับ มาเริ่มจากข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 2565 กันเลยนะครับ เริ่มที่จังหวัดนครสวรรค์ ราคา 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดสุโขทัย 8,600 บาทถึง 8,700 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,600 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,400 บาทถึง 9,500 บาท อันนี้เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,700 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดชัยนาท 9,200 บาทถึง 9,800 บาท ลพบุรี 9,200 บาทถึง 9,600 บาท อันนี้เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,300 บาทถึง 10,100 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดอุทัยธานี 8,300 บาทถึง 8,600 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดราชบุรี 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดนครนายก 9,600 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,300 บาทถึง 9,700 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดนครปฐม 9,500 บาทถึง 9,600 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดอ่างทอง 9,300 บาทถึง 9,400 บาท และสุดท้ายจังหวัดสิงห์บุรี 9,200 บาทถึง 9,500 บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับ นาปังนะครับ มาที่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดสุรินทร์ ราคา 15,200 บาท ถึง 16,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา 15,500 บาท ถึง 16,700 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 15,300 บาท ถึง 16,000 บาท อันนี้เป็นราคาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ 15,000 บาท ถึง 17,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 15,300 บาท ถึง 15,900 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด 14,500 บาท ถึง 16,500 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดมหาสารคาม 14,700 บาท ถึง 15,500 บาท จังหวัดยโสธร 14,000 บาท ถึง 16,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,500 บาท ถึง 15,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 15,200 บาท ถึง 16,700 บาท จังหวัดนครพนม 14,500 บาท ถึง 16,200 บาท จังหวัดขอนแก่น 15,000 บาท ถึง 15,800 บาท อันนี้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดสกลนคร 13,900 บาท ถึง 16,000 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,500 บาท ถึง 16,000 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาท ถึง 15,800 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 16,200 บาท ถึง 16,800 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดหนองคาย 14,100 บาท ถึง 14,500 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาท ถึง 15,500 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ มาดูที่ข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างนะครับ และภาคกลางนะครับ ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดพิษณุโลก 13,000 บาทครับ นี่ก็เป็นราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ มาที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปัง ปี 2565 นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา 11,700 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดราชบุรี 12,400 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดลพบุรี 11,200 บาทถึง 11,500 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 11,200 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 12,000 บาท และจังหวัดนครนายก 12,000 บาท อันนี้ปรับเพิ่มขึ้นแค่จังหวัดเดียวนะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว นาปี ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดขอนแก่น ราคา 10,000 บาทถึง 10,300 บาท อันนี้เป็นราคาที่ปรับลดลงนะครับ จังหวัดอุดรธานี 9,800 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดสกลนคร 9,900 บาทถึง 10,200 บาท อันนี้ก็ราคาปรับลดลงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 10,200 บาทถึง 10,800 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 9,500 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 10,000 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 9,900 บาท อันนี้ก็ราคาปรับลดลงนะครับ จังหวัดหนองคาย 10,000 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 10,500 บาทถึง 11,000 บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวเหนียวนะครับ มาต่อกันที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดอุดรธานี ราคา 8,500 บาทถึง 9,200 บาท อันนี้ก็ราคาปรับลดลงนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ 9,000 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,000 บาทถึง 8,500 บาท มาที่รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรัง ปี 65 จังหวัดขอนแก่น ราคา 8,000 บาทถึง 9,200 บาท อันนี้ราคาปรับลดลงนะครับ จังหวัดสกลนคร 8,800 บาทถึง 8,900 บาท อันนี้ก็ปรับลดลงนะครับ จังหวัดมหาสารคาม 8,800 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดนครพนม 7,700 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดหนองคาย 8,000 บาทถึง 8,500 บาท และสุดท้ายนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ 9,000 บาทนะครับ นี่ก็เป็นราคาอัปเดตล่าสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ สวัสดีครับ